ตำลาวพงสาลีแท้ๆนะครับ ตอนนี้ผม MrHotsia อยู่ที่ Phongsaly ทางลงภูฟ้า ให้ดูคลิปที่สามแล้วครับ แต่คลิปนี้คือถ่ายแบบมันพินก็ทำนะ เขาไม่ถ่ายหน้าเขาลงนะเขาจะหมุนเอาครับ ผมก็จะหมุนเอานะครับ ให้เห็นถั่วดินนี่ดำๆนี่คือถั่วดิน ถั่วลิสงคั่วเอง แล้วก็ใส่มะกอก ใส่มะเขือส้ม ก็ใส่ เอ่อมะเขือเทศนะครับ แล้วใส่มะหลอด แล้วก็เส้นมะละกอ พริก กะปิ ที่ผมจะบอกให้ทราบที่ คิดไม่ถึงคือว่าที่ตำลาว Phongsaly ไม่ใส่ปลาแดก ไม่ใส่ปลาร้า ใส่กะปิแทนประมาณเกือบครึ่งช้อน ผงชูรสสองช้อน น้ำตาลทรายสองช้อน นี่ครับ สุดยอดมาก ถ้าไม่ชัดผมจะยกไปตรงแดดให้นิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับแสงกันนะครับ โอ้สุดยอดไหม ชัดจ้าไปหน่อยครับ ด้วยพลังของโซนี่นะครับ ผมจะให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงครับ ถึงความอร่อยของมัน ป๊าดสุดยอดครับ ไหนๆแล้วชิมอีกคลิปนึงครับ เดี๋ยวผมจะ ชิมให้ดูอีกคำเดียวนะครับ เพราะว่ากะว่าจะหมุนอย่างเดียวแต่ว่า คลิปนี้เมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าไม่ใส่ปลาร้าแต่อันนี้บอกแล้วครับว่าไม่ใส่ปลาร้านะครับ ในหนึ่งคำนี้ให้มันมีหลายอย่างก็จะอร่อย อืม อืม กี่โมงแล้วไม่เนี่ย หืม สุดยอดพอแล้ว